อีกประเด็นหนึ่งนะคะ หากเราต้องการรวมเสียงเป็นเดซิเบล A ล่ะ เมื่อสักครู่นี้เราตรวจวัดมาเป็นเดซิเบล เราก็เลยรวมเสียงเป็นเดซิเบลนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการรวมเป็นเดซิเบล A เราก็จะไปใช้อีกตารางหนึ่งนะคะ ตารางที่บอกว่าแต่ละความถี่จะต้องนำค่านะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า A correction นำค่าที่จะมาปรับให้เป็นเดซิเบล A เนี่ยมาทำการปรับค่าก่อน แล้วหลังจากนั้นถึงจะทำการรวมเสียงนะคะ ดูตัวอย่างนี้เลยค่ะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเราไปตรวจวัดเสียงนะคะ ที่ความถี่ต่างๆมา ก็จะเป็นความถี่นะคะ หกสิบสาม เฮิรตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ห้าร้อย เฮิรตซ์ แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ นะคะ หน่วยออกมานะคะ เราไปตรวจวัดมาเป็นเดซิเบล ที่ หกสิบสาม เฮิรตซ์ เราได้ หนึ่งร้อย เดซิเบล นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ เก้าสิบหก สองร้อยห้าสิบ ได้ แปดสิบเก้า ห้าร้อย ได้ เก้าสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ได้ เก้าสิบห้า เดซิเบล เอาล่ะ พอถึงขั้นตอนนี้ เราเกิดอยากจะทราบว่า เอ๊ะ เราไปตรวจวัดเป็นเดซิเบล แต่เราต้องการหน่วยเป็นเดซิเบล A เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ไปเปิดตารางเพื่อดูว่าที่ หกสิบสาม เฮิรตซ์ เนี่ย จะมีค่า A correction นะคะ ค่าในการปรับเทียบเป็นเดซิเบล A เท่าไหร่ จากการเปิดตารางนะคะ เราก็จะพบว่าค่าในการปรับเทียบที่ หกสิบสาม เฮิรตซ์ นะคะ ก็จะคือลบยี่สิบหก นะคะ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ ลบสิบหก ที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ลบเก้า ที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ ลบสาม แล้วก็ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ไม่มีลบนะคะ เป็นศูนย์เลย นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ใช้ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ไปทำการบวกเข้ากับค่าความดังเสียงที่ความถี่นั้นๆนะคะ อย่างที่ หกสิบสาม เฮิรตซ์ เราได้ตัวเลขคือลบยี่สิบหก ก็ให้เราเนี่ยเอาลบยี่สิบหก ไปบวกเข้ากับ หนึ่งร้อย เพราะว่าเราไปตรวจวัดมาใช่ไหมคะ ที่ หกสิบสาม เฮิรตซ์ ได้ หนึ่งร้อย เดซิเบล เอาละนะคะ ลบยี่สิบหก บวกเข้ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ นะคะ เราก็เอาลบสิบหก ไปบวกเข้ากับ เก้าสิบหก ที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ลบเก้า นะคะ ไปบวกเข้ากับ แปดสิบเก้า ที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ นำลบสาม ไปบวกเข้ากับ เก้าสิบสาม แล้วก็ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ นำศูนย์ไปบวกเข้ากับ เก้าสิบห้า นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นนะคะ ลบยี่สิบหก นะคะ บวก หนึ่งร้อย ได้เป็น เจ็ดสิบสี่ หน่วยที่ได้ก็จะเป็นเดซิเบล A นะคะ ลบสิบหก บวก เก้าสิบหก หน่วยที่ได้ก็จะเป็น แปดสิบ เดซิเบล A เอ่อ ลบเก้านะคะ บวก แปดสิบเก้า ก็จะได้เป็น แปดสิบ เดซิเบล A ลบสาม บวก เก้าสิบสาม เก้าสิบ เดซิเบล A แล้วก็ ศูนย์ บวก เก้าสิบห้า ก็จะได้เป็น เก้าสิบห้า เดซิเบล A อ่ะ เห็นไหมคะว่าหลังจากเราปรับแล้วจากเดซิเบลเป็นเดซิเบล A ในแต่ละความถี่แล้วนะคะ ค่าที่ได้หน่วยก็เป็นเดซิเบล A เราก็จะได้เป็นตัวเลข เจ็ดสิบสี่ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบห้า จากนั้นนะคะ เราก็ทำการรวมเสียง ห้า ตัวนี้ค่ะ ห้าความดังเสียงนี้ ในที่นี้เราก็จะรวมเสียงที่ นะคะ แปดสิบ กับ แปดสิบ ก่อนนะคะ แล้วก็ เก้าสิบ กับ เก้าสิบห้า ส่วน เจ็ดสิบสี่ เราจะเว้นไว้ก่อนนะคะ เอาล่ะ การรวมเสียง แปดสิบ กับ แปดสิบ แน่นอนความต่างศูนย์ เราก็จะนำ สาม เพื่อมาบวกเข้ากับ แปดสิบ ก็จะได้ออกมาเป็น แปดสิบสาม นะคะ เดซิเบล A ส่วน เก้าสิบ กับ เก้าสิบห้า เมื่อรวมเสียงกันความต่าง ห้า นะคะ ให้เอา หนึ่ง มาบวกกับตัวที่มากที่สุดของคู่นั้น ก็คือ หนึ่ง ไปบวกกับ เก้าสิบห้า ได้ออกมาเป็น เก้าสิบหก เดซิเบล A นะคะ เอาละนะคะ เราก็จะรวมต่อค่ะ แปดสิบสาม กับ เก้าสิบหก เดซิเบล A นะคะ ก็มีความต่างเท่าไหร่คะ ความต่าง สิบสาม นะคะ ความต่าง สิบสาม อ่า เมื่อกี้เราทราบอยู่แล้วนะคะว่าถ้าความต่างตั้งแต่ สิบ ขึ้นไป ให้เรานำ ศูนย์ ไปบวกกับตัวที่มากที่สุด ก็คือเราจะไม่ได้ยินเสียง เสียงที่เบานะคะ เราจะได้ยินแต่เสียงที่ดัง เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ยินเสียงเป็น เก้าสิบหก เดซิเบล A นะคะ เอาล่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้รวมเสียงของ เจ็ดสิบสี่ ตอนนี้ถึงเวลาของ เจ็ดสิบสี่ แล้วค่ะ ก็ให้เราเอา เจ็ดสิบสี่ มารวมเสียงกับ เก้าสิบหก โอ้ ต่างกันเยอะไหมคะ ต่างกันเยอะค่ะ เจ็ดสิบสี่ กับ เก้าสิบหก ต่างกัน ยี่สิบสอง นะคะ ต่างกัน ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลย เราก็จะนะคะนำศูนย์ไปบวกกับ เก้าสิบหก เพราะเราจะไม่ได้ยินเสียงของ เจ็ดสิบสี่ เราก็จะได้ยินเสียงเป็น เก้าสิบหก เดซิเบล A นะคะ เพราะนั้นผลจากการรวมเสียงในตอนแรกนะที่เราไปตรวจวัดมา หกสิบสาม ถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะคะ เสียงเราก็ได้มา ห้า ค่าเสียงดังเป็นเดซิเบล จากนั้นนะคะแปลงเป็นเดซิเบล A แล้วจึงทำการรวมเสียงให้ออกมาเป็นตัวเลขเดียว สำหรับตัวอย่างนี้เราก็จะได้ผลการรวมเสียงคือ เก้าสิบหก เดซิเบล A ค่ะ